โอ้ ท่อลั่นมากเลยครับ เปรตเลย ไหวไหมครับหนู โอ้ยไหวอยู่ครับ โอ้ยรถเยอะมากเลย ดูครับ เสียทุนทุนเยอะ แมคโครคันเดียวนะครับนี่วันนี้ โยมคันได้หน่อยแมคโครเลย
ก็คืออยู่มวยแต่อยู่แต่ไกลปัจจะนี่ มารุนนู้อีจะนำเลยโนตดำดิ
ดูครับโอ้ยเสียตามาแล้ว โอ้ยครับผม มันนี่เสียตามาแล้วครับดิ พูน่ะพูน่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยวเรามาอยู่กับงาน
โอ้โห
แสนคิวนะ
เซเซเซ
หกล้อบุรีรัมย์นะ
โอ้โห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 
คนละที่นะครับ
วันนี้มาบุรีรัมย์นะไม่ใช่ประโคนชัยครับ อ่าดูกันตกครับกันตกครับ ใส่ไม้นะครับ
เรามาอะไรอะไรครับวันนี้
ใส่ไม้นะครับไม่ใช่ใส่เหล็กครับสุดยอดเลยแจ๋วมาก
ถามก็ได้แล้วนี่
มาดูแม็กซี่จวดนะจอดดู โอ้ใส่ดินโคตรเยอะมากเลย เต็มเลย โอ้ สุดยอดสุดยอดเลยครับเด้อ มาดูเสียตะขึ้นนิดนึงครับ ตะหกล้อดั้มซิ่งครับจะขึ้นไหวไหมครับดู โอ้ โอ้ลั่นมากเลย ปรูเลย โอ้ฉลุยครับฉลุยเลย เข็มมามาดู ขุดลอก ห้วย ที่สวนนกครับ บุรีรัมย์เคบุรีรัมย์ครับวันนี้ วันนี้ทีมงานเสียศูนย์ทุนเยอะครับมาดูครับผมมาติดตามชมยาวๆครับ โอ้โห หกแสนคิวนะครับ ไม่ใช่ น้อยครับเยอะมาก โอ้ ใช้แบบเต็มๆนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม โอ้ยสุดจัดเลย ครับ ลั่นมากเลย โอ้โหเต็มเลยครับล้นๆเลยใช้แบบล้นๆเลยครับผม โอ้เยอะมากเลยวงการนี้ เยอะมากเลยครับพี่น้องเอ้ยไปแล้วเสียแม็กเสียจวด ฟ้า โอ้ใส่แบบล้นๆเลยครับ
แต่อากาศเย็นดีมากครับ
บรรยากาศดีมากครับผม อยากให้มาสัมผัสเองครับบรรยากาศ โอ้ย
ว้าวควันเต็ม
ลั่นมากเลยลั่นมากเลยครับ โอ้นะลั่นมากเลยนู่นนะ โอ้แจ๋ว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 
เดี๋ยวเรามาทักทายน้องเบิร์ดนะฮะ
โอ้ โอ้ งานเจ็ด โอ้ยหกแสนคิวครับ วิ่งกันโอ้โหทั้งวันทั้งคืนนะครับนี่ เปิดไฟวิ่งเลยนะกลางคืนด้วยกลางวันด้วยครับทำงาน ทำเร็วเสร็จเร็วนะครับนี่ คลิปนี้เขาฝาก โอ้โหท่อลั่นมากเลยพลัดเลยพลัดเลยมัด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 นะครับท่อ อันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับกินอะไรแนวครับ ยังไม่ดังครับยังไม่ดังครับช่วยสนับสนุนกันเลยครับผม นะครับ วันนี้มากับสุรศักดิ์ครับพามา งาน ใหญ่ครับมีงานใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าประคนชัยนะครับ เนี่ยครับ ทีมงานเยอะมากครับเยอะมาก โอ้ แจ๋ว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  อืม ดูตะ โอ้กำลังตั้งใจทำงานครับ ไม่เวลาครับ โอ้ย อ๋อไม่ใช่ไม้นะครับเป็นเหล็กครับเหล็กดำเหล็กครับ นี่ว่าเหมือนไม้เลยดูงี้เหมือนไม้เลยครับไม่ใช่ไม้ เหล็ก เหล็กหรือไม้ก็ไม่รู้ไม่ได้ไปดูใกล้ จอดรอคิวครับ โอ้ยสุดเลยโอ้แดดร้อนเหรอ เมื่อกี้ยังไม่มีแดด โอ้มาดูคันนู้น แล้วคนละทีมงานนะครับนั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับ meeting ครับ ปาร์ตี้รถตักครับนี่ปาร์ตี้รถแมคโครปาร์ตี้รถดำครับอยู่ที่นี่หมดเลยครับผม ทั้งรถไถรถดำรถสิบล้อ แมคโครครับมีหลายยี่ห้อมากเลยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับงานนี้โอ้โห ขอบคุณครับที่จะรับชมครับ